วิทยาศาสตร์ใกล้ตัวตอน พายุฤดูร้อน พายุที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อน มักเกิดในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม หรือในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน การเกิดพายุฤดูร้อน ช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ประเทศไทยจะอุณหภูมิสูงขึ้น เนื่องจากแกนของโลกเริ่มเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวและชื้น ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ จากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย พัดเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทย และได้รับความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ซึ่งเป็นมวลอากาศเย็น หรือมีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากประเทศพม่าเคลื่อนมาเสริม ทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศอย่างรวดเร็วและฉับพลัน โดยจากการยกตัวขึ้นของอากาศอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และลูกเห็บ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อเกิดพายุฤดูร้อน ลูกเห็บ ฟ้าผ่า ลมแรง น้ำท่วม ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินได้